มาครับ จาก EP ที่แล้ว วินเซนโซเป็นฮีโร่ ซัด ลูกที่2ส่งให้ไบรตันชนะไป2-1 สุดยอด
Wow.
มาเริ่มฝึกกันก่อน โอเค ยังใช้แบบฝึกเดิมอยู่ตอนนี้ ส่วน ตารางคะแนนตอนนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียว
Wow.
วันสุดท้าย ของตลาดนักเตะ 8 ชั่วโมงสุดท้าย ว่ายังไงจะมีอะไรอีกไหม จากข่าวคราว ลิเวอร์พูลชนะ เชลซีไป2-0 ฟอร์มแรงจริงๆลิเวอร์พูล 5 ชั่วโมงสุดท้าย ยังไง ทีมของเราก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะ แมตตี้แคช ใน EP ที่แล้วอ่านผิด บอกว่าย้ายไปเอเวอร์ตัน มันต้องจากเอเวอร์ตันมาทีมเราสิ เฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลย แซงแม็กซิแมง ไปเลสเตอร์ตัวจี๊ดไปเลสเตอร์ โมเรโนไปลิเวอร์พูล ส่วนแมนซิตี้ใครเนี่ย แมนยูทิปเปียเบล เอมโบบิเล่ เสริมทัพนี่น่ากลัวจะจัด
Wow.
คามาลิกมาสเปอร์ วอร์ดพาวมาอาร์เซนอลเหรอเนี่ยน่าสนใจ โอเคจบไปแล้วกับตลาดนักเตะ ช่วงหน้าร้อน เกมต่อไป เจอกับเบรนท์ฟอร์ด อันดับที่10ของตาราง ก็ถือว่าเป็นงานหนัก อยู่พอสมควรกับน้องใหม่ฟอร์มแรง มา กับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตัน ทีมน้องใหม่ทีมแรงทีมนี้ ไบรตันของเราจะผ่านไปได้หรือไม่ ก็แน่นอนอยู่แล้วที่เราจะเลือกว่าเราจะทำได้แน่ๆใน Match Object คือ Rating น่าจะทำได้ละ 7.5 มาในชุดเสื้อวอร์มสีน้ำเงินตัวเก่ง ของไบรตัน กองหน้าตัวเก่งของเบนฟอร์ด อีวานโทนี่ ตัวอันตรายวันนี้ จับไม้จับมือทักทายกันก่อนไปฟาดแข้ง โอ้โห แฟน เบนฟอร์ด เข้ามาชมเกมกันล้นทีม 11 ผู้เล่นตัวจริงของเบนฟอร์ดมาในระบบ 5-3-2 หลัง 5 เจอกับหลัง 5 อีกแล้ว จะเป็นเกมที่น่าเบื่อหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ ส่วนไบรตันของเรานั้นมาในระบบเก่ง 5-2-1-2 ผู้เล่นหน้าเดิมๆทั้งนั้น เกมเริ่ม ลูกตั้งเตะของไบรตัน มาให้วินเซนต์ ออกมาที่มาร์ชเล่นกับกรอส มาร์ช ยังไง หาช่องส่งให้เพื่อนกรอสคาปุโตโมเปไหลลูกนี้ให้วินเซนต์โอ้โห หมาจังหวะแรกเลย เบ่งกล้ามไปทีหนึ่ง โอ้โห เข้าทำกันลูกนี้ไหลลื่นสุดๆทำงานอีกแล้วไบรตันโลน่า
Wow.
โอ้โหโมเป พี่แกเอะอะตอกส้นตอกส้นอย่างเดียวเลย จะจออย่างนี้ ไม่เหลือละ ขึ้นนำแล้ว1-0ของไบรตัน จากสเตฟานโนวินเซนโซ 2 ประตูใน 4 แมตช์ ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้ จังหวะนี้ พิซซ่า ให้โทนี่ โทนี่ลากกินแดนหาช่องให้เพื่อนจันเซ่น โทนี่ ดัสซินวา ออนเยกา โทนี่ไหลมาให้วิซ่าไหลให้โทนี่โอ้โห ซันเชส ต่อบอลกันเรื่อยๆมามีช่องยิงเฉย ประมาทไม่ได้จริงๆ ลูกเตะมุมลูกนี้เล่นสั้น ลากมาเปิดไปที่เสาสองมง โอ้ยลูกสูตรลูกนี้มงไม่ตรงเองลูกนี้เสียดาย ออนเยกามาให้วิสะ ลากกินแดนมา โทนี่ เจอแลมตี้แซะออกมา ต่อบอลกันของไบรตัน ยกลูกนี้โมเปโอ้โห จับบอลไม่อยู่ อ้าวแลมตี้ดักได้ลูกนี้วินเซนต์ให้กรอส คาปูโต ไหลมาสั้นๆให้มาร์ท เล่นกับคาปูโตวินเซนต์ยกอีกแล้วลูกนี้เกือบโอ้ย ขึ้นเกมรุกของเบมฟอร์ดต่อบอลกันไหลลื่นจัด
Wow.
แจนเซ่น รอเพื่อนหาช่องโอ้โหให้โทนี่ลูกนี้ติดเว็บเตอร์ โอ้โห กองหลังเรา แซะได้ทุกลูกจริงๆอ้าววิ่งแล้วโอ้โหคาบูโตไม่ส่งล่ะ วินเซน คืนที่กรอส บิสุมา โมเปลากมาลูกนี้ โอ้โหโดนอ้าวบอลกระชอกมาเข้าวินเซนยกอีกรอบหนึ่งโอ้โห โมเป บอลเยกา โทนี่ โอ้โห กองหลังเรา แซะออกมาได้อีกแล้วโมเปลากมาคนเดียว จะลากไปไหนล่ะโมเปหันมาหาเพื่อนสิโอเค วิดแมนไหลมาให้วินเซนยกอีกแล้วลูกนี้ ยกเก่งจริงๆครับนัดนี้ ครึ่งแรกหมดไป เจ้าหนูวินเซนนอกจากประตูแรก เอะอะยกอย่างเดียวเลยไม่มีผลงานเลย ว้าว match rating 8.7 แล้ว อีกนิดนึงจะถือว่าได้โบนัสเพิ่ม วินเซนไหลง่ายมาให้บิสุมา โมเป คาบูโตเล่นกับโมเป บิสุมาเติมเกมสูงมาลูกนี้ อุ้ย โดนแซะออกมา ดาซิลวา โทนี่ ต้องลากรอเพื่อนเติม ออนดาซินวามาให้วิซ่าโอ้โห แจนเซ่นยิงลูกนี้ออกไปไหนเนี่ย แฮนเซน ไหลมาให้เฮนรี่ เจาะยากเจาะยากจริงๆวินเซนได้บอลลูกนี้ลากมาเดียวๆคนเดียวคาบุโตชี้ไม่ยกแล้วแทงช่องธรรมดาพอ คืนวินเซนยิงอุ้ยแฮนด์บอลไหมไม่แฮนด์ เฮนรี่ ให้เจนเซน โทนี่ จะเจาะยังไงเนี่ยเจอแลมตี้อยากได้โอเคเอาส่งเข้าทางวิซ่าโอ้โหซานเชสอีกทีหนึ่งเคลียร์ เกือบ สวน ได้ย้อนของไบตัน ค่อยๆขึ้นเกมลูกนี้ของไบตัน โมเป วินเซนโซ จะเอายังไงคืนที่โมเปยิงเองเลยโอ้โห อะไรครับเนี่ย พี่แกเล่นยิงอย่างนี้อีกแล้ว โอ้โหยิงดื้อๆดูอีกกันอีกรอบ เหมือนง่าย เงยหน้ามองไม่มีคนเข้าซัดเต็มข้อลูกนี้สามเหลี่ยม
Wow.
วิ่งมากอด เกรแฮมพอตเตอร์เลยให้ผมลงอีกครั้งนะครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ไม่มีลุ้น เข้ามือซานเชสคว้างบอลเร็วมาแม่นด้วยลูกนี้ วินเซนยกอีกแล้วกลับมายกแล้วไม่ผ่าน ต้องเร่งแล้ว เบมฟอร์ด โดนนำอยู่2ประตู ต้องรีบทวงมาอีกประตูดึงก่อน อ้าวสวยโอ้โห ซันเชส ไว้ใจได้จริงๆผู้รักษาประตูคนนี้ เวแมน ค่อยๆขึ้นเกมมาให้วินเซน โอ้โห ดาซิวา นี้เตะลมไปรอบหนึ่ง แย่งมาได้เฉย วินเซนลากมารอเพื่อนคืนไปมาร์ช เกือบโดนฉกแลมตี้เบิ้ลมาให้คาบุโตะบิตซุมะเล่นกับคาบุโตะ โมเป อีกรอบหนึ่ง วินเซนลากมายิงเสาแรกไปเลย เบ่งกล้ามไปอีกหนึ่งที โอ้โห เข้าขวาถือว่าไว้ใจได้จริงๆ ยัดเสาแรกไปอย่างนี้ ผู้รักษาประตูงง ฟอร์มแรงจริงๆ แหลมตี้ดักได้อีกแล้ว โมเปลากมาคนเดียว ให้วินเซนต์ ทดเวลา2นาทีกำลังจะหมดยกลูกนี้ง่ายๆ โอ้โห ไม่เข้าได้ไงเนี่ย
Wow.
โอ้โหใช้หน้าเซฟเลยเว้ย จอไม่เข้าคาบูโต้ ลูกเตะมุมโยนมาของกรอสเข้าออนเยกา โอเค หมดเวลาการแข่งขันเลเตอร์มาเยือน เลเตอร์อะไรล่ะ ไบตันมาเยือน เบมฟอร์ด ชนะไปได้ 3-0 ผลงานเจ้าหนูคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้โห ยิง2ประตู แอสซิสต์1เอาไปเลย10แทน Man of the Match มาอีกครั้งแล้วในนัดนี้ อยู่บ้านต้องสร้างตู้แล้ว ตั้งเรียงกันเลย38นัด คาบูโต้ ลูกจ่องยังไม่เข้ายังได้ลงข่าวอีกเนี่ย โอ้โหลิเวอร์พูลชนะลีด ชนะต่อเนื่องจริงๆลิเวอร์พูล
Wow.
อ้าวเมื่อกี้ หลังจาก เล่นเสร็จ level up มาเป็นที่เลเวล8ได้4 skill point มาเพื่อมาอัพ ค่าความสามารถ ของ เจ้าหนูวินเซนต์ ถ้าอัพอันนี้เพิ่มมา8เหมือนกันเหรอ ส่วนการยิง ประมาณนี้ ใช่ไหม เราจะเก็บแต้มไว้อัพ อันที่เพิ่มให้8ดีหรือว่าจะอัพ เก็บแต้มดีกว่า อดใจไว้อีกแป๊บหนึ่ง ส่วนเกมต่อไป เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ตารางคะแนนตอนนี้อันดับ1ลิเวอร์พูล 12 คะแนนเท่ากับไบรตันและแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามลำดับ ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนอาร์เซนอลขึ้นมาเป็นอันดับที่ 15 แล้ว ถือว่าผลงานดี
Wow.
นี่ ทำ4ประตูใน 3 แมตช์ล่าสุด ถือว่าฟอร์มแรงจริงๆเจ้าหนู มากันที่รังเหย้าของไบรตันเปิดบ้านรับกันมาเยือนของ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ วันนี้ได้ใส่ชุดตัวเก่งเว้ยไบรตัน ยิงตรงกรอบ ทำ1โกไม่ก็แอสซิสต์แน่นอนเราต้องเลือก match rating สิ ดูไปสนามเหย้าของเรา ใหญ่พอสมควรนะเนี่ย 11 ผู้เล่นตัวจริงของไบรตันหน้าเดิมระบบเดิมแน่นอน ชนะรวดมาอย่างนี้ในลีก ก็คงไม่น่าจะต้องเปลี่ยนอะไร ส่วนเลสเตอร์มาในระบบ 4-2-3-1 อันตรายเลยเจมี่วาร์ดี้เนี่ย ลุย คนที่วินเซนต์เจอโซยุนชูดักลูกนี้มาเมดิสันวาร์ดี้โอ้โหเกมสวนของเลสเตอร์ทำงานทันที โคตรน่ากลัวโอ้โหจี้เลี้ยงจี้คืนมาที่ไขวะเร็วเกิน วาร์ดี้ให้เมดิสันโอ้โหเร็วจังวะ เอาโอเค วินเซนเก็บได้ไหลให้กรอส เบิร์นออกมาให้มาร์ชแมนด้วย วินเซนยิงโอ้โหโซยุชู เปิดเข้ามาลูกนี้มงโอ้โหโมเป นัดที่แล้วฟอร์มดีจะจัดนัดนี้จะเฉิดฉายไหมเนี่ย เสียดายเลยพอตเตอร์ ริคาโดมา ลากมา จี้ในกรอบเขตโทษลูกนี้ ยิง อ้าวสวยแล้ว จุดโทษ ไม่โดนเลยมาโดนจุดโทษ ไม่โดนมือเลยจาน
Wow.
เป็นจุดโทษไปแล้ว มารอรุ้น แฟนบอลพนมมือขึ้นแล้วตอนนี้ซานเชสยังไง ชนเสาวาดี้ซ้ำโอ้โห นึกว่าสวดมนต์จะไล่ได้แล้วซะอีก เจอซ้ำลูกนี้ก็จบเลยครับ โอ้โห เซฟด้วยสายตาอย่างเดียวเลยซานเชส ขยับไม่ทันละจอๆขนาดนี้เนี่ย หว่าดีดีแล้วไม่โดนตีนเนี่ยไปดีใจหน้าแฟนบอลอย่างนี้2 ประตูใน 5 แมตช์ของเจมี่วาร์ดี้ ซานเชสเบิร์นออกมาแม่นด้วย เวนแมนไหลมาให้วินเซนต์ ยกลูกนี้ยิงโอ้โห คาปุโต้ นานๆทียกสวยๆพี่แกก็ตามน้ำสวยๆให้แต่ยังไม่ดีพอผ่านใช่ไหมเคิล บิสุมา เว็บเตอร์ บิสุมา ค่อยๆต่อบอลกันขึ้นมากรอสให้คาบุโตออกมาที่มาร์ชเปิดมาลูกนี้โอ้โหโซยินชูอีกแล้ว เกมส่วนพี่แกน่ากลัวจริงๆโอ้โห หวาดี้แทงทะลุช่องลูกนี้มาดวลเดียวๆกับผู้รักษาประตูโอ้ย โชคดี ต้องลงมาช่วยเกมรับซะหน่อยแล้ว แย่งยากด้วยนะทีนี้ เมนดี้ เอ็นดีดี้ บัน โอ้โห ของบอลเหนียวจังวะ โอเคตัดบอลได้ลูกนี้ เบิ้ลเร็วมาโอ้โห ขอสวนหน่อยไม่ได้จาน หมดเวลาครึ่งแรก เซ็งเลยไหนมาคุยกันหน่อยสิพี่ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวผมยกให้พี่นะ ครึ่งหลังมา บอลอยู่ที่เมดิสัน วาดี้ยิงเองเลยโอ้โห ยิงดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอ อ้าวบอลสูตรหรือเปล่าโอ้โหเรียกเพื่อฉีกตัวประกบสวย วินเซนต์ ไหลให้คาบุโต วินเซนต์ กรอสแทงทะลุช่องมาให้ คาบุโต วินเซนโซเห็นเพื่อนวิ่งยังไม่ให้ออกไหม ไม่ออก คาบุโตไหลให้วินเซนต์ ยกลูกนี้โอ้โหโซยันชูอีกแล้วเว้ย อ้าวบิซูมายกมาสวยมง ซ้ำโอเค ตีเสมอแล้ว นี่มันต้องให้เจ้าบ้านดีใจอย่างนี้สิว่าวาดี้ เกือบไม่ได้ยิง โอ้โหหม่งซ้ำไป บิซูมายกลูกนี้สวยงามจริงๆ เดี๋ยวต้องไปถามเคล็ดลับจากรุ่นพี่หน่อยว่า ยกพอดีอย่างนี้มันทำไงครับ โอ้ย ถือว่าผลงานดีสุดๆเกรแฮมพอตเตอร์ กรอสได้กับวินเซนต์ โอ้โหคาบุโต้ เลียนแบบ โปเปเหรอเนี่ย โอ้โหสุดจริงแฟนบอล
Wow.
อ้าว มาช แกะเพสซิ่งลูกนี้มาสวยงาม โมเปอยู่ที่วินเซนโซ เห็นโมเปวิ่งมายิงโอ้โหสำเร็จแล้วโว้ยยกสวยลูกนี้ โอ้โห สุดจัด ถือว่าสื่อสารกันดี คุยกันหลังครึ่งแรก โอ้โห สัตว์เลยยากนะเนี่ยลูกนี้โอ้โหฟอร์มนี้จะจัดโมเป
Wow.
ยิงแต่ลูกยากๆเว้ย โรเจอร์เซ็งเลยลูกทีมเล่นอะไรเนี่ยเชียร์กันสนั่นหวั่นไหว ต้องอย่างนี้สิ บรรยากาศแฟนบอลเจ้าบ้านเนี่ย ปรับเกมทันทีเกรแฮมพอตเตอร์ สั่งให้เราไปเล่นแบ็กซ้าย น่าจะ อุดเต็มสูบ โอ้บานได้ย้อนลูกนี้โอ้โหลงตำแหน่งไม่ทันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโอเค สวย ขึ้นสิครับขึ้นโอ้โหไกลเหลือเกิน มาแล้วมาร์ชไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย ยังไงมาร์ช โอ้โหติดจัสติน โอ้ยลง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  บาน ของบอลกันเป็นชุดลูกนี้ โอ้ยรีบกันเกินส่งพลาด ให้ซันเชสเบิ้ลขึ้นหน้ามาชิบหายแล้ววาดี้โอ้ยซันเชสมึงรับผิดชอบเลยบ่นอะไรฮะบ่นอะไร เอ็นดีดี ให้วาดี้ บินเซนประกบพลาดลูกนี้เกือบโอ้โหเยโช เร็วไปไหนเนี่ย จะกลับตำแหน่งกลับไม่ทันนะครับลูกนี้ เกือบเสียบ คานบน ลูกตั้งเตะของเลสเตอร์อีก2 นาทีจะหมดเวลา ทนไว้มงทิ้ง เตะทิ้งเลยเวปูสวย มีมาอีกชุดหนึ่งของเลสเตอร์ หมดเวลาแล้วจานเป่า เป่าโว้ย ลากมาลูกนี้ยังไม่โยน อีเฮนาโชโอ้โหยิงโอ้โหเกือบ โอเคหมดเวลา ไบรตันทำได้ เปิดบ้านชนะ เลสเตอร์ซิตี้ไป2-1 จาก ลูกแอสซิสต์อย่างสวยกับ1ประตูของเจ้าหนูสเตฟานโนวินเซนโซ โอ้ฟอร์มดีอีกแล้ว ในมือถือ Man of the Match อีกแล้ว โหดเกิน ก็ประมาณเท่านี้นะ EP นี้เจอกันใหม่ EP หน้า เจอกัน